ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง จากคลิปก่อนที่เราสั่ง LINE MAN มาเปิดร้านแมงกะพรุนหัวกระปุ่น แล้วออกมาเจ๊งไม่เป็นท่า
เบิกตัวเครื่องซีลกระป๋องเก่ามากอ่ะ ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่ไหมใยแมงมุมขึ้นแล้วอ่ะ
วันนี้น้องก็เลยไปถอยแมงกะพรุนเวียดนามจำนวนมากมา
โลละ 300
อร่อยไหม
ไม่รู้ แต่น่าจะดีกว่าของมึง แมงกะพรุนยังมีปีนะคิดดู
มันบอกกูจะเปิดร้านแมงกะพรุนลายเสือดองโคชูจัง แบบกระปุกเจ้าแรกในไทย มาตั้งแต่ตัวยันตีนแมงกะพรุนเลยทุกคน ถอยแมงกะพรุนมาเป็นลิตรเอาไปลวก 10 วินาที แมงกะพรุนลายเสือก็จะเหลือตัวเท่าแมวแบบนี้ มันก็เลยลดเวลาลวกเหลือแค่ 5 วิ
แมงกะพรุน 3 โล ได้ออกมาเท่านี้เอง ไม่ต้องเปิดร้านหรอก กินเองยังไม่พอเลย
มันบอกทีเด็ดวันนี้อยู่ที่น้ำดอง
โอ้ย
มันต้องมี
LINE MAN ถูกสุดทุกวันเลยกดวัตถุดิบมาจาก LINE MAN ผสมซีอิ๊วน้ำตาลน้ำเปล่า ปิดท้ายด้วยโคชูจังอีกหนึ่ง สอง สาม
ปึ้ง เททั้งถ้วยนั้นลงไปเลยก็ได้ ยืดยืดยืด รอบที่สี่
กับพริกเกาหลีอีก 5 เท มันบอกนี่แหละน้ำดองโคชูจังที่แซ่บที่สุดในประเทศไทย น้ำดองเสร็จมันก็รีบเอาแมงกะพรุนมาแพ็คใส่กระปุก รอบนี้ชั่งตวงวัดทุกอัน อันแรกๆเท่ากัน อันหลังๆกะเอา ใครจะทำไม ถ้าไม่บอกว่าแมงกะพรุนเวียดนาม นึกว่ากำลังดูโรงงานผลิตลูกตาลลอยแก้วในน้ำแกงส้ม สูตรปักษ์ใต้แท้ๆอย่าไปบอกใคร อ๋อไม่ใช่ แมงกะพรุนลายเสือดองโคชูจังทำครั้งแรก ใส่พริกเผื่อคนไทยทั้งประเทศ สูตรนี้คนไม่กินเผ็ดกินได้ ส่วนชีวิตหลังกินก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ซีลกระปุกมาแล้ว 20 ครั้ง ครั้งที่ 21 บอกเลยว่าชำนาญ
ด้านหน้าหรือด้านหลังก่อนวะ
ไม่รู้
ใครก็ได้บอกที
มันบอกไม่เป็นไร นักธุรกิจตัวจริงเขาใช้สัญชาตญาณ
ทำไมมันเป็นแฉกเหมือนปลาดาวแบบนี้อะ สภาพ
กูมันแย่กว่าเดิมอีก อะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ยังไม่มีอันไหนสวยเลยมึง
ซีลมาสี่ครั้งเสียไปแล้วห้า เริ่มต้นที่ส่งออกทั่วประเทศ เห็นสภาพแล้วหน้าหมู่บ้านก็น่าจะไม่ได้ส่งไป ล้อเล่น แมงกะพรุน 20 กระปุกเริ่มซีลสวยที่กระปุก 19 มีพัฒนาการแบบอยู่กับที่ใครจะทำไม เวลาส่งทางร้านก็จะจัดเป็นเซต มีแมงกะพรุนข้าวสาหร่าย เตรียมตัวเป็นร้านดังใน LINE MAN เปิดออกมาแมงกะพรุนสีดูแซ่บน่ากินมาก
กรุบกรุบกรุบเลย ตอนแรกนึกว่าจะเผ็ด แต่ว่าไม่เผ็ด ลองจุ่มซีฟู้ด
เห็นน้องทำดูไม่น่ารอดแต่ออกมาโคตรอร่อย เลยบอกน้องเปิดร้านใน LINE MAN เลยรออะไร น้องบอกกระปุกเล็กๆเท่านี้ต้นทุนเกือบหนึ่งแบงค์แดงครึ่ง มึงจะเปิดก็เปิดเอง ส่วนกูรอมาสั่ง LINE MAN เหมือนเดิมดีกว่า สบายกว่าเยอะเลย